สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้พบกับครูอีกนะคะ เช่นเคยค่ะ ครูจะพาทำ ขนมอร่อยๆนะคะ วันนี้ครูจะพาทำตะโก้เผือกโบราณค่ะ อร่อยนะคะ รับรองได้เพราะว่า ครูทำขายอยู่นะคะ เมื่อตอนเป็นเด็กๆนะคะ และครูก็ทำสอนมาตลอดค่ะ จากสูตรที่คุณแม่ให้นี่นะคะ ครูจะ สอนโดยการใช้แป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียรเป็นหลักนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียรครึ่งถ้วยค่ะ ต่อด้วยแป้งเท้าค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะนะคะ ส่วนผสมแห้งนะคะ จากนั้นก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ บวกกับน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วย ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีเกลือค่ะ ครูจะใช้เกลืออยู่ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เนาะ ค่ะ เผือกนะคะ เผือกที่เรานึ่งแล้วนะคะ นึ่งแล้วเราก็นำเผือกนะคะ ไปบดนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ นึ่งแล้วก็นำไปบดนะคะ ครูใช้อยู่ประมาณ หนึ่งถ้วยค่ะ นะคะ น้ำใบเตยค่ะ น้ำใบเตยอ่อนๆนะคะ อ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเข้มนะคะ เห็นไหมคะ สีจะเป็นสีอ่อนๆนะคะ ค่ะ น้ำใบเตยอ่อนๆนะคะ สองถ้วย ค่ะ และกะทิหัวหางรวมกัน ครึ่งถ้วยค่ะ เราจะเริ่มเริ่มลงมือทำเลยนะคะ ค่ะ เริ่มต้นด้วยการนำแป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียรนะคะ ค่ะ ครึ่งถ้วย ค่ะ แป้งเท้าค่ะ แป้งเท้าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ลงผสมรวมกันนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ แป้งข้าวเจ้าเหลือ แป้ง แป้งเท้าเหลือใส่ให้หมด โอเคค่ะ เรียบร้อย ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ คุณยา ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ส่วนผสมที่เป็นของแห้ง เกลือ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ คลุกคลุกก่อนค่ะ คลุกคลุกคลุก <laughs> มือเลย มือก็ได้ มือก็ได้ คุณยามือก็ได้ อ่า นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ แบบโบราณน่ะ แบบโบราณน่ะ ค่ะ มือใส่ถุงมือแล้วนะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะคลุกไปนะคะ ค่ะ ครูก็จะคลุกเผือกลงไปด้วยค่ะ คลุกเผือกไปด้วย ค่ะ เบือกเผือกที่เราไปนึ่งแล้วนะคะ เรานำมาบดคลุกลงไปด้วยเลย ค่ะ นวดไปค่ะ นวด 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 ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ค่ะ ค่อยๆนวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะเป็นเนื้อเหมือนกับทรายนะคะ เหมือนกับทรายเลย ค่ะ เมื่อสมัยก่อนครูก็ทำอย่างนี้ค่ะ แต่สมัยนี้นะ ครูเอาลงเครื่องปั่นเลยค่ะ ทั้งหมด ครูลงเครื่องปั่นเลยค่ะ ทีเดียว แล้วก็นำมากวนค่ะ แต่อันนี้ครูทำแบบโบราณให้ดูนะ เผื่อใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็ใช้มือนะ ค่ะ ถ้ามีเครื่องปั่นครูแนะนำนะ จะได้ทันเวลาขายนะ ใส่เครื่องปั่นเลย ปั่นทีเดียวเลยค่ะ แล้วค่อยนำมากวนนะคะ ค่ะ ก็ใส่นะคะ น้ำกะทิหัวหางนะคะ ลงไปพอแล้วค่ะ เอาใช้ตะกร้อ ค่ะ ใส่ตะกร้อมือนะคะ ค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปก่อนเลย ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะ ครูก็ค่อยๆใส่น้ำใบเตยอ่อนๆลงไปนะคะ ค่ะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นนะคะ เอาเครื่องปั่นลงได้เลยนะคะ ก็จะเร็วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะนำไปกวนค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนในการกวนนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เทใส่เลย ไม่ต้องกรองเลยนะคะ ค่ะ เทใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ แค่ตะกร้อกวน กวนค่ะ กวน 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 อ้อ ตอนนี้ครูกำลังกวนตะโก้เผือกโบราณอยู่นะคะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียรครึ่งถ้วย แป้งเท้าหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งส่วนสี่ถ้วย น้ำตาลทรายหนึ่งส่วนสี่ถ้วย เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เผือกนะคะ เผือกนำไปนึ่งแล้วมาบดนะคะ หนึ่งถ้วย น้ำใบเตยอ่อนๆนะคะ สองถ้วย ค่ะ แล้วก็กะทินะคะ หัวหางรวมกันครึ่งถ้วยค่ะ ครูใช้ไฟกลางในการกวนนะคะ ค่ะ กวนเพื่อให้แป้งน้ำตาลกะทิและน้ำใบเตยนะคะ สุกนะคะสำหรับเผือกสุกแล้วนะคะ เราก็จะให้เขาเดือดนะคะ ค่ะ พอเขาเดือดนะคะ สักพักหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะคะ ค่ะ ครูใช้ไฟกลางในการกวนนะคะ ถ้าหากนักเรียนชอบเนื้อเนียนๆนะ นักเรียนก็สามารถที่จะนำไปปั่นนะคะ นำทั้งหมดลงไปปั่นแล้วก็นำมากวนนะคะ ครูทำแบบโบราณก็ใช้มือขยำขยำนะคะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มร้อนมากแล้วนะคะ ก็เริ่มเป็นฟอง สังเกตดูเป็นฟองข้างๆ เริ่มเดือดแล้วนะคะ ค่ะ เขาก็เริ่มแข็งนะคะ เริ่มหนืด หนืดแข็งแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ สังเกตนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เดือดแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ พอเดือดคุณหรี่ไฟนะคะ หรี่ไฟลง ค่ะ จำไว้นะคะ พอเดือดแล้วครูหรี่ไฟนะ ก็กวนให้ ให้แป้งเขาข้นหน่อยนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วลักษณะดูแป้งจะสุกใสและเป็นเงานะคะ ค่ะ เห็นแป้งเป็นเงาไหมนะคะ ค่ะ ค่ะ พอแป้งขึ้นเงานะคะ พอแป้งขึ้นเงา ก็แสดงว่าแป้งสุกแล้วนะคะ ค่ะ หอมหวานค่ะ หอมหวานมากเลย อ่ะนะคะ ทีนี้ดูนะคะ อ่า ยกตะกร้อขึ้นเห็นไหมคะ เขามีความเงาแล้วนะ เห็นแป้งเป็นเงาแล้วนะ ค่ะ พอแป้งเป็นเงาปิดไฟค่ะ ค่ะ ค่ะ ยกพักไว้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวยกพักไว้สักพักหนึ่งนะคะ ยกพักไว้สักพักหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ยกมาไว้ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วครูจะพา พาทำหน้านะคะ ค่ะ ทำหน้าเพื่อหยอดนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ครูจะตุ๋นนะ ครูจะใช้วิธีทำแบบตุ๋นนะคะ เพราะว่าหน้าเขาจะได้เรียบเนียนนะคะ ค่ะ คนโบราณนะคะ เขาจะดูกันตรงนี้แหละ ว่าใครที่จะมีเทคนิคสามารถทำให้หน้าตะโก้เรียบเนียนได้สวย นั่นคือการทำตะโก้เก่งค่ะ นะคะ ค่ะ เรียนจดสูตรไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ครูจะทำพร้อมๆกันเลย ครูจะใช้ เอ่อ ใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ ตรงนี้ครูตั้งหม้อไว้นะ เดี๋ยวครูจะ เปิดน้ำไว้นะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวครูครูกล้องมาให้ค่ะคุณยา ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ครูจะใช้นะคะ แป้งข้าวเจ้า ค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียรนะคะ ค่ะ สามช้อนโต๊ะค่ะ หน้าตะโก้นะคะ หน้าตะโก้นะคะ สูตรนี้น่าจะแข็งนะคะ น่าจะแข็งกว่า กว่าตะโก้สาคูนะคะ ถ้านักเรียนชอบจะใช้สูตรนี้ทำหน้าตะโก้ก็ได้นะ หน้าตะโก้ก็จะแข็งหน่อยนะคะ ค่ะ แป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียรสามช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ และครูจะใช้น้ำกะทิหัวหางรวมกันสองถ้วยค่ะ ค่ะ จะค่อยๆละลายทีละถ้วยนะ ค่ะ ช่วงนี้ครูจะเปิดไฟไว้เลยนะคะ เพื่อน้ำจะได้ร้อนนะ เพราะเดี๋ยวเราจะได้ตุ๋นนะคะ ค่ะ ก็คนให้เขาละลายนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆละลายไปนะคะ ค่ะ จากนั้นครูจะกรองนะคะ กรองใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ที่เราตั้งน้ำร้อนไว้แล้วนะคะ ค่ะ อ่ะ เรามาดูกันที่หม้อนะคะ ค่ะ ในหม้อนี้นะคะ ครูก็ตั้งน้ำร้อนไว้เห็นไหม นะคะ แล้วเราก็นำหม้อลงไปค่ะ วางตุ๋นเลยนะคะ ค่ะ กรองใส่เลยนะคะ ค่ะ กรองส่วนผสมของหน้าตะโก้ใส่ไปเลย ทำง่ายไหม แล้วก็เร็วด้วยนะ ถ้านักเรียนทำตามครูนะคะ เร็วนะ ตอนนี้ ค่ะ นะคะ ละลายเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวครูยาก็จะ ค่ะ ตอนนี้ครูเปิดไฟแรงนะ ครูจะตุ๋นนะ ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ถ้ามี ถ้ามีคนช่วยนะคะ ก็สามารถที่จะหยอดตะโก้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะตุ๋นให้ ให้ครูยาหยอดตะโก้ เถิบมานิดไหมคะ อ่ะ เถิบมานี้นะ ค่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะหยอดตะโก้นะคะ นี่ค่ะ ครูก็จะมีนะคะ นี่เห็นไหมนะคะ เผือกนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็นำไปลวกนะคะ ค่ะ แล้วครูก็นี่ค่ะ นำมาใส่กระทงเนาะ ค่ะ จากนั้นครูก็จะ ใช้ช้อนนะคะ นี่ครูยาก็ ทำหน้าตะโก้ไปนะคะ ส่วนครูจะหยอดตัวตะโก้นะคะ ค่ะ ตะโก้เผือกนะคะ นี่ค่ะ ครูก็หยอดลงไปเนาะ ค่ะ ค่ะ ครูยาก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนครูก็หยอดลงไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ อันนี้เปิดแอร์ทำเขาก็ค่อนข้างที่จะ แข็งตัวนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ครูก็หยอดลงไปเรื่อยๆเลยเนาะ ใช่ ก็หยอดลงไปนะคะ ประมาณ สามส่วนสี่ กระทง นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ครูก็หยอดลงไปเรื่อยๆ ส่วนครูยาก็คนไปเรื่อยๆ ใช้ไฟอ่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ครูยาเปิดไฟอ่อนยัง อ่า ไฟอ่อนเนาะ ค่ะ ก็หยอดหน้าตะโก้ เดี๋ยวเราจะหยอดหน้า ตอนนี้เราหยอดตัวก่อนนะคะ ค่ะ ถ้ามีผู้ช่วยเราก็หยอดเร็วหน่อยเนาะ หยอดเร็วหน่อยตัวเขาจะได้ไม่แข็งนะคะ ค่ะ นี่คือทำถาดใหญ่เนาะ ทำถาดใหญ่เลย เพราะเดี๋ยวตอนเช้าเราจะนำไปทำบุญด้วย นะคะ ค่ะ ใช้ช้อนทานข้าวหยอดก็ได้นะคะ หยอดถอยหลังนะคะ เนี่ยค่ะ หยอดถอยหลังไปเนาะ ค่ะ เทออกมาแล้วก็หยอดถอยหลังไปค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ดู ดูหน้าตะโก้นะคะ หน้าตะโก้ถ้าหากว่าเขาเริ่มข้นนะคะ แล้วก็ขึ้นจับขอบก็ใช้ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูวางคลิปตะโก้สาคูไว้ให้ด้วยนะ เผื่อคนชอบหน้านิ่มแบบตะโก้สาคูนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบหน้าแข็งๆหน่อยนะคะ ก็ใช้หน้านี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เวลากวนหน้าตะโก้นะคะ อย่าเปิดไฟแรงนะ ไฟอ่อนๆค่ะ ช้อนช้อนเล็กๆค่ะช้อนเล็กๆมาเติม ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นตะโก้เผือกนะคะตะโก้เผือกแบบโบราณนะคะ ตะโก้เผือกใบเตยหอมอร่อยค่ะ อันนี้ครูใช้น้ำตาลมะพร้าวนะถ้าได้น้ำตาลโตนดยิ่งอร่อยมาก ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อ่ะอันนี้ ก็เว้าก็แหว่งไปหน่อย ค่ะ เรียบร้อยไหมคะอ่ะดูเนาะตอนนี้ดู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 นี่ค่ะ คุณยาก็กำลังกวนหน้าอยู่นะ เอาละข้นหรือยังดูซิค่ะ เราดูด้านข้างนะคะดูด้านข้างกดลงไปนะคะกดลงไปให้โดนน้ำเห็นไหมคะ ด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะพอครูทำไปอย่างนี้นะดูด้านข้างเขานะคะเอียงหม้อให้นักเรียนดูค่ะเห็นไหมคะด้านข้างแป้งเขาเริ่มขึ้นไปจับแล้วเห็นไหมคะ นะทีนี้เราก็ดูว่าเขาเวลาเราเอาแป้งขึ้นไปเป็นรอยตะกร้อหรือยังเห็นไหมคะเริ่มเป็นรอยตะกร้อแล้วก็คือ เห็นชัดไหม อ่ะนี่ค่ะรอยตะกร้อนะคะก็คือเนี่ยค่ะพอครูเขี่ยไปเงี้ยเขาจะมีรอยขึ้นมา เป็นริ้วขึ้นมาก็ปิดไฟนะคะ อืมปิดไฟเลยเนี่ยค่ะเห็นไหม เนี่ยค่ะมีรอยตะกร้อแล้วเขาจะไปคาอยู่บนเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะมีรอยอย่างเงี้ยนะเนี่ยค่ะเขาคาอยู่บนข้างๆหม้อนะคะค่ะก็ใช้ได้แล้วค่ะมามามา แล้วก็จะหยอดหน้ากันแต่ว่านักเรียนไม่ต้องยกหม้อออกมานะให้หม้อแช่อยู่ในน้ำนะคะแช่อยู่ในน้ำร้อนนะคะ ค่ะ แล้วครูยาก็จะตักหยอดเลย ค่ะ ค่ะแล้วก็ตักหยอดนะคะเวลาหยอดนะคะดูนะคะครูหยอดนะแล้วครูก็ถอยหลังไปนะค่ะเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งเข้ามาข้างหน้าเองนะคะ ค่ะ ค่ะหยอดถอยหลังไปนะคะ <laughs> ครูยาเปลี่ยนช้อนไหมคะเต็มเร็วเหลือเกิน ค่ะ ค่ะ อืม ค่อยๆหยอดนะคะ เนี่ยค่ะ หยอดถอยหลังไปเนาะ เขาก็จะลงมา ค่ะ นี่ไง เมื่อสมัยเด็กๆครูทำไปขายตลาดนะ ตลาดวัดแขกค่ะ ตลาดวัดแขกสีลมนั่นแหละ เพราะว่าบ้านครูอยู่ที่สถานทูตพม่า ค่ะ แล้วก็ทำไปถวายวัดนะคะ ถวายหลวงนาวัฒนสงครามทุกวันอาทิตย์เลย ค่ะ ตอนนี้ก็ พอทำแล้วก็มาสอนนักเรียนนะ นักเรียนไปทำก็ เป็นอาชีพนะคะ ค่ะ อันนี้หม้อนะคะ หม้อของน้ำหน้าตะโก้นะคะ ครูยังอยู่ใน ยังอยู่ใน ในน้ำร้อนอยู่นะคะ ค่ะ ค่ะ เติม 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 อ่ะ มองไม่ชัด โอเค ให้ครูยาเติมฝั่งโน้นให้ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอาใส่จานนี้ให้นักเรียนดู เคาะ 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 อุ้ย จะอร่อยเกินไปไหม <laughs> ค่ะ จะคัดออกมา เป็นตะโก้เผือกโบราณค่ะ นักเรียนค่ะ อร่อย หอมหวาน นะคะ ให้นักเรียนลองทำชิมดูนะคะ ลองทำชิมดู อย่าลืมนะคะ หน้าตะโก้นะคะ หน้าตะโก้ยังอยู่ หน้าตะโก้ยังอยู่ใน ในน้ำร้อนนะคะ หน้าตะโก้อยู่ในน้ำร้อน ค่ะ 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 เออ เดี๋ยวครูยาขอดอกกุหลาบค่ะ กุหลาบมอญค่ะ นี่ค่ะ ครูจะทำให้ดูว่าตอนที่ครูไปขายเนี่ย ครูทำยังไง ครูขายยังไงนะคะ เดี๋ยวครูทำให้ดูนะ ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อสมัยที่ครูเป็นเด็กนะคะ แล้วก็นำไปวัดด้วยนะ นำไปวัดด้วย ตะโก้ครูก็ประมาณนี้ อร่อยประมาณนี้เลยละนะคะ นี่ล่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ขอผ้าค่ะ นี่นะ เวลาที่ครูนำไปขายนะ ครูจะให้ดูว่าครูตกแต่งตะโก้ของครูอย่างไรนะคะ เห็นไหม เห็นแล้วใช่ไหมค่ะ ครูตกแต่งแบบนี้ค่ะ นี่ที่ครูเล่าให้ฟังนะ ว่าครูใช้กลีบกุหลาบมอญนะคะ วางลงไปแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็เด็ดกุหลาบมอญเนาะ นี่ค่ะ วางไปแบบนี้แหละนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละ รู้ไหมครูขาย ชิ้นละเท่าไหร่ ชิ้นละหนึ่งบาทค่ะ สมัยเมื่อตอนครูเป็นเด็กนะ เนี่ยค่ะ ทำแล้วก็ขายชิ้นละหนึ่งบาทค่ะ ค่ะ สมัยนู้นนะ บาทหนึ่งนี่ก็ถือว่าโห ขนมแพงแล้วนะ อืม แพงแล้วบาทหนึ่งเนี่ย เนี่ยค่ะ ครูก็ทำให้ดูเนาะ ตะโก้เผือกนะคะ โบราณ ค่ะ นักเรียนก็จะได้ชิมกันแล้วนะว่าตะโก้เผือกโบราณเป็นอย่างไรนะคะ ทำแป๊บเดียวเห็นไหมคะ ถ้านักเรียนทำตามครูเนี่ย เสร็จแล้วแป๊บเดียว ยิ่งถ้ามีผู้ช่วยด้วยยิ่งเร็วใหญ่เลย ค่ะ เรียบร้อยค่ะลูก เสร็จเรียบร้อยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็บอกว่าลูกเขาจะรู้ได้ไงล่ะว่าลูกขายตะโก้เผือกโบราณ ครูก็เลยนำเผือกเนี่ยค่ะ วางไปข้างๆแบบนี้ ค่ะ ค่ะครูก็แต่งลงไป บางอันครูก็วางลงไปบนตัวเขาแบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ จะมีคนมาซื้อครู ค่ะครูยาวางไหม ค่ะ จะมีคนมาซื้อครูนะคะ เขาซื้อครูร้อยบาท ครูทำร้อยกระทง เท่านั้นแหละกลับบ้านเลย <laughs> ขายหมดแล้วกลับบ้านเลย นะ ทำแค่ร้อยกระทงค่ะ แล้ว ค่ะ แล้วถ้าหากว่านะคะ ครูก็ทำรวมกับ กับตะโก้สาคูนั่นแหละค่ะ ค่ะทำรวมกันนะ แล้วก็ขาย ค่ะ ก็บาทหนึ่งเหมือนกัน ค่ะ สมัยก่อนนู้นน่ะ ขายแพงไม่ได้หรอก ขายได้เท่านี้แหละ แต่สมัยนี้จะบอกให้กระทงละ สิบบาทค่ะ สมัยนี้นะ กระทงละสิบบาท สมัยครูเป็นเด็กนะ กระทงละ หนึ่งบาทค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ทำเร็วเสร็จเร็วด้วยใช่ไหมค่ะ เดี๋ยวครูจะวางเอ่อลิงก์ของตะโก้ ตะโก้สาคูไว้ให้นะ ส่วนตะโก้เผือกโบราณครูก็จะไปวางใส่ในลิงก์ตะโก้สาคูไว้ให้นะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกกับการทำ ขนมไทย นะคะ สวยๆงามๆและขนมไทยแบบโบราณกับครูนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย